สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่เลยนะครับ ในบทบาทของที่ปรึกษาทางด้านการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะครับ มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งจากการสังเกตของพวกเราเนี่ยเราพบว่าองค์กรในประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกันมาก และถูกใส่ไว้เป็นวาระสำคัญขององค์กรเลย ที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะฮะก็คือเรื่องของ diversity and inclusion นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นกระแสที่มาจากตะวันตก แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านเราได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราจะอธิบายเรื่องนี้ในภาพเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือว่าวงออเคสตรานะฮะ ซึ่งมีเครื่องดนตรีที่หลากหลาย เป็นหลายๆสิบชิ้น หลายๆสิบประเภทเลยเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วย แซกโซโฟน ไวโอลิน กลอง percussion ไซโลโฟน แล้วก็เครื่องดนตรีอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมฮะ ที่ให้เสียงที่แตกต่างกัน เครื่องดนตรีแต่ละประเภทเนี่ยก็มีการให้เสียงที่เป็น unique มีความไพเราะในแบบฉบับของมัน แต่เครื่องดนตรีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะไพเราะมากๆเลย ก็ต่อเมื่อมันเอามาเล่นด้วยกันนั่นเอง เพราะเครื่องดนตรีบางชนิดนะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เสียงแบบหนึ่ง หรือเป็นเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะเท่านั้นเอง ลองจินตนาการถ้าเพลงเพลงหนึ่งมีแต่เสียงกลองอย่างเดียว หรือเพลงเพลงหนึ่งมีแต่เสียงของทรัมเป็ตอย่างเดียว เสียงของไวโอลินอย่างเดียวเนี่ย ความไพเราะต่างๆมันคงหายไปเยอะเลยครับ แล้วก็คงไม่ค่อยมีคนฟังเท่าไหร่ และเนี่ยแหละครับเป็นบทบาทของ conductor นะครับ วาทยากรที่จะทำให้เครื่องดนตรีชิ้นต่างๆพวกนี้มันทำงานร่วมกันได้ และสร้างผลงานอันไพเราะ ผลงานระดับ masterpiece ออกมาให้ได้ ความแตกต่างความหลากหลายนำมาซึ่งความสวยงาม มาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าเสมอครับ Diversity Inclusion มันเป็นสองคำนะครับ คำว่า diversity ก่อนเนี่ย มันก็หมายถึงความหลากหลายนั่นเอง เราเอาสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกัน องค์กรที่มี diversity ก็แปลว่าองค์กรนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับความหลากหลาย ความหลากหลายอะไรบ้างครับ ถ้าในต่างประเทศเขามองไปถึงเรื่องของเชื้อชาติสีผิวต่างๆด้วยนะครับ ศาสนาพวกเนี้ย แต่ในประเทศไทยก็ต้องเรียนตรงๆว่าความหลากหลายในด้านนั้นเนี่ยเรามีไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะหมายถึงความหลากหลายในเรื่องของเพศของวัย แบ็กกราวด์ทางการศึกษา ความถนัด ความชอบ หรืออาจจะรวมไปถึง ความคิดที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อ หรือเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆที่เราสนใจอยู่ ซึ่งองค์กรถ้ามีความหลากหลายต่างๆมากยิ่งขึ้นเหล่านี้มันก็จะได้มุมมองที่แตกต่างกันนั่นเองมาทำงาน ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับ หลายมุมมองหลายความคิดมันดีกว่ามุมมองเดียวความคิดเดียวในทุกๆมิติเลยครับ อันนั้นคือ diversity นะครับ ส่วน inclusion ก็คือ ในเมื่อเรามีความหลากหลายพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า คนที่หลากหลายต่างๆเหล่านี้ เขาถูกดูแล เขาถูกเข้าถึง เขาถูกรับฟัง เขาถูกให้ความสำคัญแบบเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นคำว่า diversity กับ inclusion เนี่ยมันต้องไปด้วยกันด้วย ถ้าเรา include คนเยอะๆ แต่คนที่เรา include มันนั้นเนี่ยมันไม่มีความหลากหลาย กับเรามีความหลากหลายเต็มไปหมดเลย แต่เราไม่ได้ include ความหลากหลายนั้นเข้ามา ประโยชน์มันก็น้อยถูกไหมครับ แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงเป็นเรื่องที่ ถูกพูดถึงเยอะใน ยุคปัจจุบันนี้ ประการแรกเลยต้องยอมรับว่าเราอยู่ในยุคสมัยของ globalization ซึ่งมันไม่มีพรมแดนในเรื่องของการเข้าถึงของข้อมูล สิ่งที่เกิดในซีกโลกหนึ่ง ก็จะถูกรับรู้ในเวลาเดียวกันเลย ในอีกซีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิธีคิดความเชื่อ ที่มันดีมันสมเหตุสมผล ที่มันเกิดกับที่ที่หนึ่งมันจะถูกถ่ายทอดไปอีกที่ที่หนึ่งได้ ฉะนั้นคนในยุคปัจจุบันก็เลยมี awareness ในเรื่องของ diversity and inclusion มากๆนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ ที่เขาคาดหวังว่าองค์กรจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เหมือนที่องค์กรทั่วโลกเขากำลังให้ความสำคัญกัน สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีเรื่องของ demographic shift นั่นเองก็คือ ส่วนผสมของประชากรเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปนะฮะ เรามีคน generation ใหม่ๆ เข้ามาทดแทนคน generation เก่าๆ ซึ่งเข้ามาด้วยชุดข้อมูล ชุดความรู้อีกแบบหนึ่ง หรือชุดของ value อีกแบบหนึ่ง เรามีคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมเริ่มมาทำงานในองค์กรเรามากยิ่งขึ้น เรามีความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อน เนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึง ถูกได้รับความสำคัญ แล้วมันก็ บวกกับการที่มีแบบอย่างขององค์กรที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จมากๆ โดยเฉพาะพวกองค์กรยุคใหม่ทั้งหลายแหล่ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้นักธุรกิจหรือผู้นำขององค์กรต่างๆ หันมาให้ความสนใจกับเรื่องของ diversity and inclusion กันมากขึ้นนั่นเองครับ อ่ะแล้วมันมี สิ่งเหล่านี้ในองค์กรแล้วมันดียังไง นะครับ ที่ว่าทำให้องค์กรหลายๆองค์กรไม่ให้ความสนใจกันเนี่ยนะครับ อันแรกเลยก็คือว่ามันสามารถดึงดูดพวก talent ต่างๆเนี่ยเข้ามาทำงานได้นั่นเอง องค์กรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความหลากหลาย แล้วก็การมีส่วนร่วมแบบนี้เนี่ย ถ้ามันถูกพูดต่อๆออกไปเนี่ย มันก็เป็น message ที่ไปถึง talent อื่นๆที่อยู่นอกองค์กร ที่เขาให้ความสนใจกับองค์กรถูกไหมครับ ว่าองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ งั้นเราจะเห็นว่า หลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มที่จะทำไวรัลหรือว่าทำสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปนอกองค์กร เพื่อให้เห็นว่าองค์กรเรามีคนต่างวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางเพศ ความหลากหลายในเรื่องของอายุ ต่างๆ พวกนี้มากยิ่งขึ้นนะฮะ เพื่อจะให้เห็นว่าองค์กรเนี่ยเปิดรับกับเรื่องแบบนี้ หรือในขณะเดียวกัน talent ต่างๆที่อยู่ในองค์กรอยู่แล้วเนี่ยเขาถูกเข้าถึงเขาถูก engage เนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่อยากจะอยู่กับองค์กร ไปนานขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว diversity and inclusion มันยังช่วยในเรื่องของนวัตกรรมด้วยนะครับ เราพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมาก เพราะว่าการที่เรามี diverse views ของคนที่หลากหลายเนี่ย มันช่วยให้เราคิดค้นอะไรใหม่ๆได้ดีขึ้น มีการต่อยอด ไม่ใช่มองอะไรแค่มุมมุมเดียว หรือหลายองค์กรที่เราทำผลิตภัณฑ์ทำ service ต่างๆ ไปถึงกลุ่มลูกค้าที่มีความหลากหลายด้วย มาจากองค์กรที่มีความหลากหลาย เราก็จะเข้าใจตลาดได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ผ่านความหลากหลายในองค์กรของเราครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองครับ องค์กรที่มีความหลากหลายพวกนี้มากๆเนี่ยนะครับ ก็มักจะตัดสินใจได้ดีกว่าองค์กรที่มีคนคล้ายๆกันอย่างเดียวอยู่รวมอยู่ด้วยกัน เพราะมันมีมุมมองที่สะท้อนไปมานั่นเอง แต่อันนี้สำคัญนะครับว่าความหลากหลายนั้นมันต้องมี inclusion diversity inclusion เลยต้องมาด้วยกัน เราต้อง include ก็เข้ามา ให้มันร่วมในกระบวนการตัดสินใจ มีคนต่างวัยต่างเพศ ต่างความเชื่อต่างๆ ต่าง background เนี่ยมันรวมตัว แล้วมาช่วยกันระดมความเห็น มาเจียระไนไอเดียต่างๆเนี่ย การตัดสินใจมันดีขึ้นครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือว่าแน่นอนครับเวลา เราทำงานมันก็ต้องมีเรื่องของความขัดแย้ง มีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามี diversity and inclusion ที่แข็งแรงเนี่ย การจัดการกับเรื่องความขัดแย้ง ความแตกต่างเนี่ยมันจะทำได้ดีครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจะถูกเอาขึ้นมาบนโต๊ะแล้วมาพูดคุย และทุกๆคนได้รับการฟังนั่นเอง มากกว่าจะไปแอบแอบซ่อนๆคุยกัน หรือกักกักกันนั่นเองครับ ฟังแบบนี้ก็น่าสนใจดีใช่ไหมครับอ่ะแล้วจะทำยังไงดี ถึงเราจะเริ่มต้นทำให้องค์กรเราเนี่ย มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยมันต้องไปที่ policy ขององค์กรก่อนเลยครับว่านโยบายองค์กรเนี่ยต้องส่งเสริมความหลากหลายแบบนี้ ความหลากหลายในเรื่องของวัยในเรื่องของเพศ แล้วก็นโยบายที่ครอบคลุมไปถึงการรับฟังเขา รวมไปถึงเรื่องโครงสร้างขององค์กร ที่เอื้อให้ความหลากหลายพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ ผู้บริหารก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนที่อายุเท่านั้นเท่านี้ขึ้นไปอย่างเดียว แต่ก็ผสมผสานไปด้วยคนที่มีอายุที่แตกต่างกันในงานในระดับเดียวกัน อายุไม่พออาจจะมีเรื่องเพศด้วยนะครับ มีทั้งสุภาพสตรี มีสุภาพบุรุษ ไม่ใช่ผู้นำมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะครับ และอย่างเดียวสุภาพสตรีอย่างเดียวอาจจะไม่พอ อาจจะหมายถึง แอล จี บี ที คิว ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ควรจะได้รับการดูแลแบบเท่าเทียมด้วย เช่นเดียวกัน ที่จะมีโอกาสได้มาเป็นผู้บริหาร โดยที่ไม่ได้ยึดติดว่าเข้ามาจากเพศอะไร แล้วพอเรามีนโยบายที่ชัดเจนแล้วนะครับ การสรรหาคนตั้งแต่แรก เราก็จะสรรหาบนพื้นฐานของ diversity ด้วย ถูกไหมฮะ ความหลากหลายต่างๆเข้ามา คนสัมภาษณ์งานก็จะไม่ได้ไปจำกัดอย่างเดียวว่าคนที่เข้ามาในองค์กรจะต้องวัยนั้นเพศนี้ แบ็กกราวด์มหาลัยเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กำหนดนโยบายแล้วคัดสรรคนแบบเหมาะสมแล้ว ผู้บริหารเองก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ commitment ในการที่จะเห็นความสำคัญเรื่องนี้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ในที่ประชุมต่างๆ ผู้บริหารก็ต้องฟังให้ทั่วนะฮะ หรือ include คนที่มีความหลากหลายพวกนี้เข้ามา แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกรับฟัง และนอกจากนี้แล้วเนี่ยในองค์กรในต่างประเทศนะครับ เขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า อี อาร์ จี ครับ ก็คือ Employee Resource Group ซึ่งมันก็คือ การที่องค์กรสะท้อนถึงการให้ความสำคัญ ไปถึงคนกลุ่มย่อยๆ หรือ การสร้าง community ย่อยๆ ในองค์กร โดย community เหล่านั้นเนี่ยเป็นที่รวมของคนที่มีความสนใจ ที่แตกต่างกันด้วย นอกเหนือจากเรื่องงานแต่เพียงอย่างเดียวครับ อนุญาตให้เกิดชมรม ให้เกิดการรวมตัวของคนที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน เราก็ให้การสนับสนุนทั้งเงินทอง resource ต่างๆ ให้เขาได้ทำกิจกรรมทั้งเกี่ยวกับงานและนอกเวลางาน เพื่อส่งเสริมความหลากหลายความแตกต่างพวกนี้ เราจะจะให้ดีเนี่ยนะครับ เราก็ต้องสร้างมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรเลย ถูกไหมครับ เอามันไปเป็นส่วนหนึ่งของ core value ขององค์กรไปเลย มันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้มัน ยั่งยืนอยู่กับเราไปนานๆได้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ